สวัสดีทุกคนครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเชื่อมคอร์ดนะฮะโดยผมจะยกตัวอย่างเป็นทางคอร์ด G ก็จะมีอยู่ 4 คอร์ด G E minor A minor แล้วก็ D เชื่อมคอร์ดในที่นี้หมายความว่าก่อนที่เราจะเปลี่ยนคอร์ดนะจากคอร์ดหนึ่งไปยังคอร์ดหนึ่งเนี่ย เราจะเอาโน้ตบางตัวเนี่ยมาเชื่อมเพื่อให้มันดู กลมกล่อมยิ่งขึ้นนะฮะใครก็ตามที่ฝึกการเกาสายด้วย pattern ตายตัวแบบสำเร็จรูปได้คล่องมือแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเอ๊ะมันทำไมมันน่าเบื่อมันจำเจจังอยากจะเพิ่มเติมสีสันตรงนี้ถือว่าสามารถต่อยอดไปได้เลยนะฮะ pattern ตายตัวที่ว่ามาก็อาจจะเป็น pattern ยอดฮิตอย่างเช่นเป็นเบส3 2 3 1 3 2 3เบส3 2 3 1 3 2 3อะไรประมาณนี้ใช่ไหมแต่ไอ้โน้ตที่มาเชื่อมเนี่ยจะเอามาเชื่อม2ตัวนะฮะทุกคน2ตัวทุกคนจำไว้ดีนะครับว่า จากคอร์ดหนึ่งไปคอร์ดหนึ่งเนี่ยมันมีตัวไหนยังไงบ้างผมจะไปเร็วครับ ตอนแรกเราก็เล่นคอร์ด G เลยนะฮะทุกคนครับทุกคอร์ดเนี่ยเล่น pattern ตายตัวหมดเลยนะฮะก็คือเบส3 2 3 1 3เบส3 2 3 1 3ก็คือ มีอยู่6ตัวแสดงว่าตัวที่7กับตัวที่8ก็คือ เปลี่ยนเอามาเชื่อมนั่นเองนะครับพระเอกจะอยู่ที่2ตัวนี้นะฮะ ทุกคอร์ดเบส3 2 3 1 3แค่นั้นนะฮะ คอร์ด G ก็เบส3 2 3 1 3แล้วก็ ขยับมาอย่างนี้ แล้วก็ไป E minor นะไอ้2ตัวที่ว่ามันก็คือสำหรับ G คือ สาย6 fret ที่3ก็คือตัวของมันเองแล้วก็โน้ต F sharp ด้วยนิ้วกลาง fret ที่2นะตรงนี้ แล้วก็ นี่คือ G ไป E minor แล้วก็ไป E minor พอ E minor ปุ๊บก็เบส3 2 3 1 3จบ6ตัวแล้วก็ตัวที่7ตัวที่8ก็คือ อย่างนี้นะก็คือตัวของมันเอง สาย6สายเปิด แล้วก็นิ้วนางมาจับที่สาย6 fret ที่3ก็คือเสียง G อย่างนี้ แล้วก็ไปสู่ A minor ต่อไป นะฮะ พอ A minor ก็เหมือนเดิม A minor ปุ๊บลงเบสสาย5สายเปิด แล้วก็3 2 3 1 3แล้วก็อีก2โน้ตตัวที่เหลือตัวที่7ตัวที่8ก็คือ อันนี้ยากนิดหนึ่ง A minor จะยากนิดนึงฮะก็คือ นิ้วก้อยมาเล่นสาย5 fret ที่3ก็คือโน้ต C ตรงนี้นะฮะแล้วก็ เสียง E ก็คือสาย4 fret ที่2ซึ่งถูกจับอยู่แล้วใช่ไหมฮะถูกกดนิ้วแล้ว อย่างนี้แล้วก็ไป D อีกครั้งนะครับ A minor จะมาA minor ไปหา C จะเป็นไปหา D จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ แล้วก็ไป D D ก็คือสาย 4 สายเปิดแล้วก็เบส3 2 3 1 3ทีนี้จาก D กลับมาหา G ล่ะก็ ดึงนิ้วชี้ออกที่เรากดสาย3อยู่เนี่ยดึงออกมาแล้วก็มากดสาย5 fret ที่2อย่างนี้แล้วก็ยกออกมาเล่นสายเปิดสาย5แล้วก็มาจับคอร์ด G ต่อ เอาใหม่ฮะคอร์ด D ปุ๊บ พอจะ D ไปหา G ยกนิ้วชี้ที่กดสาย3อยู่นี่ออกไปปุ๊บมาเล่นสาย5 fret ที่2แล้วก็ยกออกเล่นสายเปิดสาย5แล้วก็ G เหมือนเดิม นะฮะ โอเคนะครับ อันนี้คือตัวอย่างความจริงแล้วมันสามารถที่จะเอาโน้ตอื่นที่อยู่นอกเหนือจากที่ผมแนะนำก็ได้นะครับถ้าใครที่เอาแบบฝึกหัดนี้ไปฝึกจนชำนาญแล้วเนี่ย สามารถที่จะไล่เรียงโน้ตได้นะฮะว่าเอ๊ะ เอาตัวอื่นได้ไหมเอาสายล่างได้ไหมไม่จำเป็นต้องเป็นเสียงเบสเสมอไปนะฮะ ดังนั้นก็ลองไปประยุกต์ไปต่อยอดดูนะครับเรื่องของดนตรีเนี่ยมัน infinity จริงๆนะฮะมันไม่มีที่สิ้นสุดมันอยู่ที่ว่าเราจะสามารถประยุกต์พลิกแพลงอะไรได้ซึ่งบางสิ่งบางอย่างพลิกแค่นิดเดียวเนี่ยก็กลายเป็นสีสันใหม่ๆได้นะฮะทุกคนโอเคครับ